ที่หลักของหนังสือเล่มเนี้ยมันคือเรื่องของความรักเลยเว้ย
จริงคิดเหมือนกัน
เออคือความรักคือชนะทุกสิ่งอะประโยคที่ครูมอรี่พูดแล้วแบบ
อื ม
เฮ้ยมันเออมันใช่ตอนแรกอ่านก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะที่ครูมอรี่พูดว่าทรงรักกันไว้หรือไม่ก็ดับสูญ
อืม
อารมณ์เหมือนว่าเฮ้ยรัก
อื ม
รักกันไว้นะไม่ใช่รักคนอื่นด้วยนะรักต้องมอบความรักให้กับตัวเองด้วยคือถ้าสมมติว่าคนเราไม่มีความรักแล้วอะก็ไม่มีประโยชน์ที่จะอยู่ต่อไปนึกออกปะ
อื ม อื
เป็นสิ่งที่เราถอดความมาได้นะเออสำหรับวาวาเรารู้สึกว่าอ่านแล้ว
ม จริง
get กับประโยคนี้ยังไงบ้าง
จริงก็คือ สุดท้ายมันไปเป็นความรักหมดแหละมึงพอเราแบบว่าพออ่านใช่ไหมแล้วมันคือแบบครูมอลลี่ก็คือเป็นแบบคนที่แบบมีความรักเมตตาปรารถนาดีมากอะถ้าที่ลองอ่านดูอะ
อืม เออใช่
แล้วมันก็แบบใช่ไหมเออเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งสิ่งนี้แหละคือเราไปแบบ เออคิดถึงแบบสิ่งอื่นๆอย่างเช่นแบบว่าเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเรื่องความถูกต้องหรือว่า
อื ม
กับคนในครอบครัวเราคนรอบๆตัวเราอะเรามีแบบชุดความคิดแบบต้องถูกต้องนะมันต้องอย่างนั้นสิมันต้องอย่างนี้สิมันคือความยุติธรรมอันนี้มันคือความถูกต้องมันไม่แฟร์เลยมันอย่างนั้นอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วว่า ในวันที่แบบ มันจะไม่จะตายแล้วอะมันไม่มีความหมายเลยสิ่งเหล่านี้
อืม เออมันไม่มีความหมายเลย
สุดท้ายอะความหมายมันคือความรักเออจริงๆสุดท้ายมันคือแบบ ความรักเท่านั้นนะที่มันจะเหลืออยู่อะความรักวินทุกสิ่งจริงนะเว้ย
เออใช่ความรักชนะทุกสิ่งจริง